มาเริ่มทริปแม่ที่ร้านมอญแดงกันค่ะ
For you, the silver lining rules the sky. Like a raining Buddha in your eye. The glass is never on its way to empty. And I'm frightened, dear, that someday soon it will be. Now you can't take me with you, 'cause I can't get that high.
แกน้องแกต้องไปดูข้าวไว้กันนะไอ้เจ้าบอง
อยู่ไอ้ นี่เขาจะสูงนะ
หาไหมเนี่ย
ไทยเกาหลี
มา
บ้านสูงกว่า ไม่ได้ตัดแค่นั้นเอง จะถึงหลังคาอยู่แล้ว
โอ้มาเกินหลังคาบ้านเลย
เช็คอินตรงไหนก็ไม่รู้เลย
ตรงนี้ถูก
ถามเช็คอินตรงไหนเออเชิญครับครับทางไหน
เออ เช็คอินตรงไหน
เดี๋ยวบอกแล้วรถกูมาจอดเนี้ย ไอ้สัตว์
แล้วก็เดินไป
เว้ย
เช็คอินตรงไหนก็ไม่รู้
ถามดินี่
เออ
นี่ นี่ไง
เช็คอินหน่อยครับ
For you, the silver lining rules the sky. Like a raining Buddha in your eye. The glass is never on its way to empty. And I'm frightened, dear, that someday soon it will be. Now you can't take me with you, 'cause I can't get that high. I will surely miss you. Goodbye, butterfly.
For you, the silver lining rules the sky. Like a raining Buddha in your eye. The glass is never on its way to empty. And I'm frightened, dear, that someday soon it will be.
อื ม สามพัน เออ
Now you can't take me with you, 'cause I can't get that high.
โอ
I will surely miss you.
้ ย
Goodbye,
อยากให้พูดตอนเวลาพูดอะไรแล้วจำไม่ค่อยได้
butterfly.
นี่ เดินเล่นไงลูก ดูสวนเขาดิสวยไหม สวนเขาทางเดินเป็นไง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ปลูกไม้ใหญ่แล้วไม่เป็นไงลากมันยังวิ่ง
มันเดินไม่ไกลเลยอ่ะ นึกว่าเดินไกล อยากเดินไกลๆอ่ะ
เดินหลายๆรอบเลย
<laughs> วิ่งได้ไหม ออกกำลังกาย เดินแบบ อะไรวะ ถึงแล้ว ยังสวนยังแบบว่า <laughs> นิดเดียวเองอ่ะ โอ้ยเขาน่าจะกินอาหารตรงนี้เนาะ เออ น่าจะแบบอาหารห้องนี้เนาะ เนี่ยบ้านโชคอยู่ตรงเลี้ยวขวาไปเนี่ย นี่ค่ะ
For you, the silver lining rules the sky. Like a raining Buddha in your eye.
สวยอ่ะ โคตรสวยเลยอ่ะ ไทยให้เรียก พี่โอยัง
The glass is never on its way to empty. And I'm frightened, dear, that someday soon it will be. Now you can't take me with you, 'cause I can't get that high. I will surely miss you. Goodbye, butterfly. For you, the silver lining.
ไม่ไม่คือถ่ายแบบโอ้โหสวยมากอะ
ไฟไฟเหรอ
โอ้ยสวยมากอะ ทางเดินอย่างเงี้ยแบบอื้อหือแล้วมันจะเป็นเป็นเหมือนช่องลมเลยนะตัวเองเนาะ ดูดิแล้วดูตึกเขาเปิดไฟดิตัวเอง
มันเหลือ
น่าจะดูตึกไฟห้องดิ สวยอ่ะ นะ บรรยากาศดีเลย
ต้องทำพื้นหมดราคาราคาเท่าไหร่
สวยเลยอยากให้ดูทางด้วยลูก อืม เดี๋ยวก็หน้าคว่ำ โหยตัวเองน้ำพุ <laughs>
น้ำพุไม่มีไฟมีไฟแล้วสวย
น้ำพุแบบเป็นฟองอ่ะ มันไม่ใช่น้ำพุธรรมดานะ <laughs> น้ำพุฟองเยอะ สวยเลย พี่ไอ้สวยไหมตรงเนี้ย สวยเนาะ โหยสว่างมากตรงเนี้ย แม่ไม่ถ่ายรูปตรงนี้หรอตัวเอง สวยเลยอ่ะตรงเนี้ย สวยมาก เออก็ว่าตรงนี้สวยโคตรสวยอ่ะ ตามพ่อลูกไม่ทัน มาดิพี่ไอ้รอป๊าด้วยลูก
คือเขาปลูกที่อยู่อาศัยสองฝั่ง
โอ
ตรงกลางไม่เป็นสวน
้
ก็คือมันเหมือนกั้น กั้นสเปซอะไม่ให้คนอื่นเขามองเห็นอะ นี่เข้าใจปะ ถ้าเราจะทำอะเราก็ต้องปลูกสองฝั่งเลย
อืม
เราไม่ได้ปลูกตรงกลางแล้วนะ
อื
ตรงนี้ตรงกลางไม่ต้องแล้วปลูกสองฝั่ง
ม
แล้วข้างข้างตรงกลางจะเป็นสนามหญ้าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลย
ทำไมตึกออกเป็นสีชมพูอ่ะ
ไฟไง
อ๋อเขาปิดสระตอนกลางคืนเหรอ คุมเตียงหมดเลยอ่ะ
ไม่คุมได้ไงมันหล่น
ใบไม้ ชั้นหกเอาพี่ไอซ์ออกแล้วลูก อยู่ตรงนี้พี่โอ
มาวะ
ข้างหน้าเลย
อืม
พี่ไอซ์เข้าห้องไม่ก่อนก็ได้
ยายครับ
ยังไม่มีใครขึ้นมาป่ะลูก
กดกิ่งดิยายขึ้นมายัง
อยู่
ยายห้องนี้
ยายห้องนี้ลูก
นั่นมันห้องไอ้พี่ไอ้นั่นมันห้องไอ้พี่ไอเอาแป้ง
อ่ากด กดกิ่งก่อนสิลูกกิ่งอยู่ไหนไหนใช่ดู
กดกิ่งดิ
นี่ลูกกิ่งอยู่นี่เห็นไหมมีลูกกิ่งเนี่ยเห็นไหม
อ้าว
กดดิ โอ้โห ทะเล
For you, the silver lining rules the sky, like a raining Buddha in your eye. The glass is never on its way to empty, and I'm frightened, dear, that someday soon it will be. Now you can't take me with you.
ตื่นเช้ามาเจอทะเล ทะเลสวยไหมอ่ะ สวยเนาะ ตื่นสาย เนี่ย อืม
For you, the silver lining rules the sky, like a raining Buddha in your eye. The glass is never on its way to empty, and I'm frightened, dear, that someday soon it will be. Now you can't take me with you, 'cause I can't get that high. I will surely miss you. Goodbye, butterfly. For you, the silver lining rules the sky, like a raining Buddha in your eye. The glass is never on its way to empty, and I'm frightened, dear, that someday soon it will be. Now you can't take me with you, 'cause I can't get that high. I will surely miss you. Goodbye, butterfly. For you, the silver lining rules the sky, like a raining Buddha in your eye. The glass is never on its way to empty, And I'm frightened, dear, that someday soon it will be. Now you can't take me with you, 'cause I can't get that high. I will surely miss you. Goodbye, butterfly.